เรื่องราวของหมาขี้เรื้อน เปลี่ยนหัวใจคนใจดำ เรื่องเล่ามีอยู่ว่า พี่ชิด แกเป็นคนใจดำ ชอบยิงนกตกปลาไปเรื่อย แต่ที่หนักก็คงเป็นเนื้อหมา แกกินแหลกเลยล่ะค่ะ แม่แกบอกว่ามันบาปนะลูก พี่แกก็ไม่เคยสนใจคำเตือนของแม่เลย เมื่อราว15 ปีก่อน มีเหตุการณ์ที่ทำให้แกเปลี่ยนไป ครั้งนั้น มีแม่หมาขี้เรื้อนตัวหนึ่ง มันมักวิ่งไปหาของกินแถวแถวบ้านแกบ่อย เพราะบ้านแกติดตลาด มีบางคนเคยถามพี่ชิดว่า ที่กินหมาอยู่บ่อยๆ ทำไมไม่กินหมาขี้เรื้อน แกบอกว่ากินไม่ลงว่ะ มีอยู่วันหนึ่ง เนื้อแห้งที่แกตากไว้หายไป พอมองไป แกก็เห็นหมาขี้เรื้อนนั้น วิ่งคาบเนื้อตากแห้งของแกอยู่ ความแค้นใจและการฆ่าที่อยู่ในสันดาน พี่ชิดคว้าไม้ที่ใช้ตีหมาได้ ก็วิ่งตามไปอย่างรวดเร็ว พอตามทัน แกก็ทุบไปทีเดียว หมาขี้เรื้อนนั้นล้มลงชักทันที แกบอกว่าหากตีตรงจุดแค่ไม้เล็กๆธรรมดาก็ตายได้ นี่คือคนตีหมาจนชำนาญ พี่ชิดทิ้งซากหมากองไว้อยู่ตรงนั้น โดยไม่ต้องเหลียวหน้าไปดูอีก เพราะตีมาเป็นร้อยก็ไม่มีทางฟื้น และวันนี้ด้วยความโมโห พี่ชิดจะกินหมาขี้เรื้อนตัวนี้ ที่ดันมากินเนื้อตากแห้ง และมาหยามถึงถิ่นของแก พี่ชิดเดินกลับไปที่บ้าน เพื่อเตรียมอุปกรณ์ในการแล่เนื้อ พร้อมกับสั่งให้น้องเขาเฝ้าซากหมาขี้เรื้อนตัวนี้เอาไว้ แต่น้องชายเขาก็มัวแต่เก็บตะขบจนลืมดู พอพิชิตมาถึงก็โวยวายกับน้องว่าซากหมาหายไปไหนวะ พร้อมกับวิ่งตามรอยเลือดหมาขี้เรื้อนตัวนี้ พร้อมกับบ่นว่าทำไมมันไม่ตายวะ สักพักหนึ่ง แกก็ได้ยินเสียงหมาเห่า แกก็ตามเสียงไปทันที พอไปถึงภาพที่เห็นคือ หมาขี้เรื้อนกำลังจะตาย มันมีลูกที่ต้องเลี้ยง5 ตัว วัยกำลังกินนมอยู่ บางตัวก็วิ่งไปคาบเนื้อที่แม่หมาขี้เรื้อนคาบไปฝาก แม่หมาขี้เรื้อนตัวนี้ มันตายแล้วฟื้น คงไม่ใช่ แต่ที่มันยังไม่ยอมตายก็เพราะจิตใจอันเข้มแข็งของมันที่ปลุกเร้าเยื่อใยที่คงเหลืออย่างเหนียวแน่นว่า ต้องกลับไปให้ได้เพื่อให้ลูกมันกินนม การตีของพี่ชิดในครั้งนั้นกระทบกระเทือนถึงหัวสมองแตกเลือดสาดเป็นลิ่มๆแต่มันยังลากตัวมันเองกระเสือกกระสนล้มลุกคลุกคลานเพื่อกลับมาหาลูกของมันจนได้ และสิ่งที่เห็นคือ การกระทำที่ยิ่งใหญ่ของความเป็นแม่ ที่รักลูกมากที่สุด โดยไม่ห่วงตัวจะตาย นี่จิตใจอันยิ่งใหญ่ของแม่ ที่ไม่ว่าสัตว์หรือคน ก็มีจิตใจเช่นนี้ แม้มันจะตาย ก็ขอให้ลูกพวกมันได้อิ่มสักมื้อ แม่หมาพยายามอย่างดีที่สุดแล้ว ไม่อยากจะเชื่อ นั่นคือน้ำตาของแม่หมาขี้เรื้อนตัวนั้น มันมองมาที่น้องชายกับพี่ชิด เหมือนขอร้องเป็นครั้งสุดท้าย ที่มันต้องการให้นมลูกก่อนตาย สายตาของมันเศร้ามาก มันมองมาที่น้องชายกับพี่ชิด อย่างวิงวอนทางสายตา ที่ขอร้องเพื่อขอให้มันได้ให้นมลูกของมันเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนจะตาย พี่ชิดไม้หล่นลงกับพื้นเดินเข้าไปดู แม่หมาขี้เรื้อนตัวนั้นในยามนั้น สิ่งที่แกเห็นไม่ใช่หมาขี้เรื้อนแต่แกเห็นจิตใจแห่งความเป็นแม่ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกซึ่งทนเจ็บปางตายเพื่อกลับไปหาลูกให้ได้ ไม่พูดอะไร ทุกอย่างจุกอยู่ที่ลำคอ สายตาพี่ชิดที่แข็งกร้าวกลับอ่อนโยนลง พร้อมกับมีลูกหมาตัวหนึ่ง วิ่งไปหาแก กระดิกหางให้ แกอุ้มลูกหมาขึ้นพร้อมมองไปที่สายตาของแม่หมาขี้เรื้อนตัวนั้น อย่างสำนึกผิด และพูดคำว่า ขอโทษ พูดได้แค่นั้น แม่หมาก็สิ้นใจตาย น้องชายกับพี่ชิด ช่วยกันฝังแม่หมาตัวนี้ พร้อมๆกับจิตสำนึกที่เกิดใหม่ของพี่ชิด ที่เปลี่ยนไปแล้วราวกับคนละคน แกรับเลี้ยงลูกหมานั้นไว้ทั้ง5ตัว และตั้งแต่นั้นแกกลายเป็นคนใจดี ไม่ไล่ยิงนก ยิงหมา ยิงแมวอีก แกบอกว่ามันอาจจะมีลูกรออยู่ก็ได้ วันเกิดของแม่ปีที่แล้วแกเอามะลิร้อยเป็นพวงไปให้แม่ทั้งๆที่ไม่เคยทำมาก่อน พิชิตกราบแม่ พอพูดกับแม่ว่า แม่ครับ ตอนผมอายุ16แม่สอนผมยังไงนะ สอนอีกหนได้ไหมครับ แม่แก่น้ำตาคลอพูดไม่ถูก เขามีชีวิตเหมือนที่คุณมี เขามีหัวใจเหมือนที่คุณมี เขามีความรักเหมือนที่คุณมี ใครสักคนพูดไว้ว่า หากคุณลองเลี้ยงสุนัขสักตัวด้วยรัก แล้วคุณจะรู้ว่ารักแท้เป็นเช่นไร โปรดเมตตา นี่คือเรื่องราวของหมาขี้เรื้อน เปลี่ยนหัวใจคนใจดำ ขอบคุณที่มาจากเพจมิตรเจลี หวังว่าเรื่องนี้จะเป็นอุทาหรณ์สอนใจให้กับทุกคนได้นะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ